ณแดนป่าดงพญาไฟทางทิศใต้มีหมู่บ้านตั้งใหม่อยู่หมู่บ้านหนึ่งชื่อบ้านโนนคล้อหมู่บ้านโนนคล้อแห่งนี้มีประชากรเพียง5หลังคาเรือนพวกเขาอพยพมาจากเขตอำเภอปากช่องมาแผ้วถางบุกเบิกป่าทำไร่ข้าวโพดปลูกข้าวโพดเป็นอาชีพหลักซึ่งก็ได้ผลดีเนื่องจากที่ดินบริเวณนั้นอุดมสมบูรณ์ต้นข้าวโพดจึงออกผลออกฝักมากมายสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านโนนคล้อทั้ง5ครอบครัวยังเป็นกอบเป็นกำ ด้วยเหตุนี้เพียงระยะเวลาเพียง3ปีฐานะความเป็นอยู่ของชาวบ้านโนนคล้อทุกคนจึงดีขึ้นแต่ครั้นพอปีที่4ปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวขณะที่ต้นข้าวโพดกำลังเติบโตงอกงามออกฝักอ่อนๆลุงคำตันหัวหน้าหมู่บ้านและลูกบ้าน พากันเดินตรวจดูผลผลิตของพวกตนด้วยความอิ่มเอมใจพอเดินไปเดินไปได้สักพักก็ต้องพากันชะงักใจหายวาบอุทานขึ้นว่า เฮ้ยแย่แล้วทำไมเป็นอย่างนี้ ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้านั้นเป็นภาพของต้นข้าวโพดจำนวนมากหักแหลกรานถูกดึงถอนถูกกัดกิน ช้างป่ามีช้างป่าออกมากินข้าวโพดของเรา โธ่โธ่หมดกันหมดกันปล่อยไว้ไม่ได้แล้วหากไม่ป้องกันปีนี้ข้าวโพดของเราคงไม่เหลือแน่ๆลุงคำตันและเพื่อนบ้านต่างพากันวิตกกังวล รีบกลับเข้าหมู่บ้านปรึกษาหารือกันอย่างเคร่งเครียด มันมากันตอนกลางคืน ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์พูดขึ้น พวกเราต้องตั้งเวรยามไปคอยเฝ้าหากพวกมันออกจากดงมาก็ยิงปืนขับไล่พวกมันไป ลุงคำตันบอกเพื่อนบ้านทุกๆคน แล้วตอนเย็นวันนั้นลุงคำตันกับตาทาก็อาสาไปตรวจตราไร่ข้าวโพดเป็นคืนแรกลุงคำตันสะพายปืนลูกซองแฝดส่วนตาทาสะพายลูกซองเดี่ยวเอากระสุนใส่ย่ามไปคนละ10 กว่านัด หากพวกมันมาอีกในคืนนี้ข้าจะยิงให้มันตายคาไร่และหากเป็นช้างงาก็จะตัดงาของมันมาให้พวกแกได้ดู ตาทาพูดคุยบอกเด็กๆลูกหลานอย่างอารมณ์ดี ตาไปด้วยไปด้วย พวกเด็กๆร้องขอ ไปไม่ได้หรอกเอาไว้ให้โตเป็นหนุ่มเสียก่อนพวกแกยังเป็นเด็กหากช้างมันไล่จะวิ่งหนีมันไม่ทัน ระวังตัวด้วยนะตาทาลุงคำตัน พวกชาวบ้านบางคนก็พากันกล่าวเตือนด้วยความห่วงใย เพราะต่างรู้ว่าพวกช้างป่านั้นมีนิสัยดุร้าย ลุงคำตันและตาทาเดินตามกันออกจากหมู่บ้านไปยังไร่ข้าวโพดซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านไปประมาณครึ่งกิโลเมตรครั้นพอไปถึงดวงตะวันก็ตกดินพอดีพากันปีนขึ้นไปยังห้างซึ่งขัดไว้บนต้นไม้สูงประมาณสัก2 ทุ่มพระจันทร์ก็ลอยดวงส่องแสงสว่างกระจ่างฟ้าทั่วแนวไร่ข้าวโพดกว้างชายดงพญาไฟเยือกเย็นฉ่ำด้วยสายลมหนาวที่พราวพัดมาแรงพัดเป่าของสายลมหนาวทำให้ยอดต้นข้าวโพดในไร่พลิ้วสะบัดเอ็นลู่อยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ แล้วทันใดนั้นเงาดำตะคุ่มตะคุ่มสูงใหญ่ก็เยื้องย่างออกมาจากชายดงเห็นตระหง่านอยู่เหนือต้นข้าวโพดมันมากันสองตัวเป็นช้างงาทั้งคู่แต่ตัวหนึ่งแยกไปก่อนที่คนบนห้างจะมองเห็น ส่วนอีกตัวเดินลุยดงข้าวโพดเข้ามาจนใกล้ห้างที่ลุงคำตันและตาทานั่งอยู่จากแสงจันทร์ที่ส่องสว่างเห็นชัดว่ามันเอางวงม้วนรัดดึงลำต้นข้าวโพดขึ้นมาจากพื้นดินแล้วฟาดลงไปที่ขาหน้าของมันที่ยกขึ้นเพื่อให้ดินหลุดร่วงแล้วจากนั้นก็ยัดต้นข้าวโพดซึ่งมีฝักอ่อนๆเข้าปากเคี้ยวใบหูกว้างใหญ่โบกสะบัดดังพึบพับพึบพับมันเดินไปกินไปจนป่าข้าวโพดถูกเหยียบแหลกเป็นทางลุงคำตันและตาทานั่งตัวแข็งตกตะลึงมองจ้องดูความยิ่งใหญ่ของช้างงาตัวนั้นด้วยใจที่สั่นระรัว พวกเขาไม่กล้ากระดุกกระดิกด้วยเกรงว่ามันจะได้ยินเสียงเพราะต้นไม้ที่เขาขัดห้างอยู่นี้ต้นเล็กคงไม่อาจจะทนต่อแรงกระแทกของช้างมหึมาได้อย่างแน่นอน คิดดังนั้นแล้วจึงต่างถือปืนจ้องลงไปแต่ไม่กล้ายิงปล่อยให้มันเดินผ่านและลับหายเข้าไปในดงข้าวโพด พอมันห่างออกไปตาทาก็ได้สติกระซิบพูดขึ้นว่า ลุงคำตันจะปล่อยให้มันทำลายไร่ข้าวโพดจนหมดเหรอ ลุงคำตันจึงกระซิบตอบว่า แล้วจะเอายังไงมันเดินห่างไปแล้ว ตามลงไปยิงมันสิลุงซุ่มไปตามป่าข้าวโพดมันไม่เห็นเราหรอกเข้าไปยิงมันใกล้ๆหากยิงมันได้เราจะได้งาของมันมาแบ่งกันคนละข้าง ลุงคำตันคิดอยู่ครู่หนึ่งก็เห็นด้วยค่อยๆไต่ลงจากห้างเดินย่องๆสืบเท้าไประหว่างต้นข้าวโพดที่ขึ้นสูงท่วมหัวอย่างระมัดระวัง ครู่เดียวเท่านั้นก็ได้เห็นร่างของเจ้างายาวตัวนั้นได้อย่างชัดเจน มันกำลังเอางวงดึงต้นข้าวโพดใส่ปากและเคี้ยวกินอย่างเพลิดเพลินโดยไม่รู้ว่ามัจจุราชกำลังจะกระชากวิญญาณของมันให้หลุดลอยไปแล้วลุงคำตันและตาทาคืบคลานเข้าไปจนใกล้ในระยะเผาขนเขาทั้งสองอยู่ทางด้านใต้ลมซึ่งพัดแรงดังหวีดหวิว พอได้ระยะคนทั้งสองก็ประทับปืนเล็งไปที่สมองจากนั้นก็ลั่นไกเสียงปืนสองกระบอกระเบิดดังเปรี้ยงเปรี้ยงปล่อยกระสุนลูกโดดเข้าทะลุทะลวงสู่จุดมรณะอย่างแม่นยำช้างงาตัวมหึมาตัวนั้นผงะสุดหวบร้องโอกโอกขาหน้ากางออกหัวงุ้มลงงาทิ่มกับพื้นดินกระตุกอยู่ครู่เดียวก็แน่นิ่งไป มันเสร็จเราแล้วลุงคำตัน ตาทาพูดอย่างตื่นเต้นดีใจที่เห็นร่างมหึมาเท่าโขดหินนอนสิ้นฤทธิ์อยู่ต่อหน้าลุงคำตันก็ปิติยินดีพูดขึ้นบ้างว่า เราฆ่ามันได้แล้วสำเร็จแล้วช่างง่ายดายเหลือเกินคราวนี้จะไม่มีช้างตัวไหนเข้ามาทำลายข้าวโพดในไร่ของพวกเราอีกแล้ว ทั้งลุงคำตันและตาทาต่างบอกกันและกัน แต่พวกเขาดีใจกันได้เพียงอึดใจเดียวเท่านั้นก็ต้องพากันสะดุ้งเฮือกยังคาดไม่ถึงเพราะในฉับพลันก็มีเสียงร้องแปรแปรนกัมปนาทดังขึ้นจนไร่ข้าวโพดสะเทือนและมีเสียงแล่นดังโครมคลามตะลุยมาอย่างรวดเร็วป่านลมพายุ คุณพระช่วยมันยังมีอีกตัวหนึ่ง ลุงคำตันใจหายวาบส่วนตาทาก็ตกใจมองไปรอบๆตัวด้วยความตื่นตระหนกอกสั่นขวัญหายเพราะไม่คาดคิดว่ายังมีช้างอีกตัวอยู่ในบริเวณป่าข้าวโพดแห่งนี้ด้วย คนทั้งสองหมอบนิ่งพยายามหลบกำบังช้างอีกตัววิ่งวนเป็นวงกลมไปมาในป่าข้าวโพดเสียงดังสะเทือนเลื่อนลั่น เสียงมันวิ่งไปแล้วมันอาจจะไปแล้วละ ตาทากระซิบพวกเขาไม่รู้ว่าที่มันกำลังวิ่งวนก็เพราะมันกำลังหาจุดทางใต้ลมเพื่อจับกลิ่นตำแหน่งของพวกเขาและครู่เดียวเท่านั้นมันก็ปรีเข้ามาหาอย่างดุร้ายด้วยความโกรธแค้นที่รู้ว่าคนทั้งสองฆ่าเพื่อนของมัน หนีเร็ว ลุงคำตันตะโกนสุดเสียงเมื่อเห็นช้างร้ายตัวนั้นใกล้เข้ามาเขาทั้งสองวิ่งวิ่งความหวาดกลัวจู่โจมพุ่งเข้ามาจนเต็มดวงใจพวกเขาวิ่งวิ่งกลับไปทางหมู่บ้านที่อยู่ห่างออกไปเพียงครึ่งกิโลเมตร ช้างมา ช้างมา วิ่งไปตะโกนไปพลางด้วยความกลัวแทบขาดใจ ขณะเดียวกันที่หมู่บ้านโนนคล้อชาวบ้านส่วนใหญ่ยังไม่หลับเสียงปืนที่ดังกัมปนาทและเสียงแปรแปรนของช้างดังแว่วมาตามสายลมบางคนพอได้ยินก็ตะโกนบอกกันว่า ลุงคำตันกับตาทาคงเจอช้างแล้วเสียงปืนเสียงช้างร้องดังลั่นเลย ชาวบ้านทั้งหลายต่างพากันตกใจผวาออกจากเรือนลงมาจับกลุ่มรวมกันบนลานดินกลางหมู่บ้านแล้วพักเดียวเท่านั้นทุกคนก็ได้ประจักษ์ในสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อทั้งลุงคำตันและตาทาวิ่งหน้าตั้งเข้ามาในเขตหมู่บ้านพลางตะโกนลั่นว่าช้าง ช้างตามข้ามาหนีเร็วหนีกันไปให้พ้น ชาวบ้านโนนคล้อกลุ่มใหญ่ต่างสะดุ้งผวาเฮือกยังตื่นตระหนก แต่อนิจจาไม่ทันเสียแล้วช้าไปซะแล้วช้างดุร้ายตัวนั้นพุ่งตามหลังลุงคำตันและตาทามาติดติดเสียงแปรแปรนของมันทำให้ชาวบ้าน10 กว่าคนแตกกระเจิงกันไปเหมือนผึ้งแตกรัง ช้าง ช้างบุกหมู่บ้านแล้วหนีแล้วหนีไป เสียงร้องเตือนอย่างตกอกตกใจทำความโกลาหลให้เกิดขึ้นในบ้านเรือนทุกหลังเจ้าช้างร้ายพุ่งเข้าทำลายเรือนหลังแรกซึ่งเป็นกระท่อมไม้ที่บอบบาง ตัวเรือนถูกมันกระแทกพังทลายไปในชั่วพริบตา มันไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นมันพุ่งไปยังเรือนหลังอื่นๆกระแทกชนและเอางวงงาดึงกระชากอย่างบ้าคลั่งดังโครมครามพลางร้องคำราม เสียงผู้คนหวีดร้องขึ้นสุดเสียงกระโจนหนีลงจากเรือน แล้วทันใดเหตุการณ์ที่น่าสยองก็เกิดขึ้น พ่อเฒ่าคนหนึ่งซึ่งยืนตัวสั่นอยู่ใต้แสงจันทร์หลบไม่ทันก็ถูกช้างร้ายเอางวงรัดยกชูขึ้นกวัดแกว่งแล้วเวียงกระเด็นไปกระแทกกับพื้นดินคนเคราะห์ร้ายคนต่อมาเป็นหญิงซึ่งตกจากเรือนแล้วลุกโงนเงนพยายามจะวิ่งหนีแต่ก็หนีไม่ทันเจ้าช้างที่บ้าคลั่งเอางวงหนาใหญ่โตม้วนรัดร่างของเธอไว้แล้วโยนขึ้นสุดแรงหญิงสาวหวีดร้องสุดเสียงปลิวหวือแขนขากางแล้วตกกระแทกกับพื้นเจ้าช้างร้ายก้มหัวเอางาแทงซ้ำแล้วสะบัดจนร่างของเธอกระเด็นหวือไปในความมืดลุงคำตันใจหายว่าเมื่อเห็นเพื่อนบ้านที่ไม่รู้อีโนอีเนต้องมาตายอย่างน่าอนาถต่อหน้าต่อตาแกได้สติจึงร้องตะโกนบอกตาทาซึ่งหลบอยู่บริเวณนั้นขึ้นว่าทาสกัดมันไว้มันฆ่าคนไป2 คนแล้ว ตาทาได้สติความกลัวที่มีอยู่เมื่อครู่หายไปกลายเป็นความโกรธความบ้าบิ่นขึ้นมาแทนแกวิ่งกลับเข้าเผชิญหน้ากับเจ้าช้างร้ายที่กำลังบ้าคลั่งแต่ด้วยความตื่นเต้นความเหนื่อยจากการวิ่งหนีเมื่อครู่ทำให้ไม่อาจจะควบคุมความตื่นเต้นนั้นได้ตาทาลั่นไกปล่อยกระสุนไป แต่อนิจจากระสุนพลาดไม่ถูกจุดสำคัญเจ้าช้างร้ายพุ่งสวนในชั่วพริบตา พริบตาเดียวเท่านั้นร่างของตาทาก็ถูกมันรวบรัดด้วยงวงแล้วฟาดลงกับพื้นจากนั้นมันก็เหยียบซ้ำจนแน่นิ่งไปต่อหน้าต่อตาของลุงคำตันลุงคำตันขวัญหายหมดกำลังจิตกำลังใจที่จะคิดต่อสู้กลับหลังหันวิ่งเตลิดตามคนอื่นๆไปอย่างไม่คิดชีวิตวิ่งวิ่งวิ่งไปจนหมดแรงกำลังทรุดตัวลงหมอบบังหลังโคนไม้มืดหอบฮักฮักจนตัวโยนท่ามกลางแสงจันทร์สลัวนั้นลุงคำตันได้ยินเสียงโกญจนาทของช้างและเสียงพังทลายของบ้านเรือนดังโครมครามโครมครามแว่วมาอย่างน่าสะพรึงกลัวลุงคำตันตัวสั่นใจสั่นระริกอุทานอยู่ในใจยังตื่นตระหนกว่า คุณพระช่วย มันเกิดอะไรขึ้นนี่มันเกิดอะไรขึ้น ข้าฝันร้ายไปหรือเปล่า ลุงคำตันคิดได้แค่นั้นความรู้สึกที่มีอยู่ก็พลันดับวูบไปไม่รู้สึกตัวอีกเลย เช้าวันต่อมาพอฟ้าสางหยาดน้ำค้างและสายหมอกพร่างพรมลุงคำตันฟื้นจากความสลบสลายยันตัวลุกขึ้นจากพงหญ้าหลังโคนไม้พอได้สติก็ร้องอุทานว่า ข้าฝันไปหรือเปล่า ข้าฝันไปหรือเปล่าขอให้มันเป็นเพียงความฝันเถอะคุณพระช่วยคุณพระช่วยด้วย แกเดินโซซัดโซเซย้อนกลับไปทางหมู่บ้านซึ่งขณะนั้นมีเสียงร้องไห้ระงมโหยหวนของเพื่อนบ้านดังแว่วมา เมื่อเข้าไปถึงแกก็ต้องตะลึงจนหัวเข่าทรุดฮวบเรือนของแกและของคนอื่นๆทั้งห้าหลังที่ปลูกอยู่ติดๆกันนั้นได้พังทลายราบลงจนหมดสิ้น ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วตาคำตันเอ้ย เมียของแกผวาเข้ามาหาแล้วร่ำไห้คร่ำครวญ จากการสำรวจในตอนสายวันนั้นได้พบว่ามีคนถูกช้างฆ่าตายไป3 คน บ้านเรือน5 หลังพังทลายไปหมดสิ้น หลังจากฝังศพคนที่เคราะห์ร้ายนั้นแล้วลุงคำตันและเพื่อนบ้านที่เหลือก็พากันจูงลูกจูงหลานอพยพออกจากหมู่บ้านโนนคล้อโซซัดโซเซพากันกลับไปยังเขตอำเภอปากช่องอันเป็นแหล่งที่อยู่เดิมปล่อยให้หมู่บ้านโนนคล้อชายดงพญาไฟแห่งนั้นกลายเป็นหมู่บ้านร้างที่วังเวง วันเวลาผ่านพ้นไปประมาณ10 วันพระธุดงค์4 รูปนำโดยหลวงปู่บุญหนาแห่งวัดป่าดงพญาไฟได้เดินธุดงค์จาริกรอนแรมมาจนถึงหมู่บ้านร้างแห่งนั้นในตอนบ่ายใกล้ค่ำเมื่อได้เห็นสภาพอันยับเยินของบ้านเรือนและร่องรอยของช้างท่านและพระลูกศิษย์ก็ต่างพากันเข้าใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้น รู้ทันทีว่าหมู่บ้านโนนคล้อแห่งนี้ถูกช้างทำลายจนราบคาบและกลางหมู่บ้านได้พบหลุมฝังศพ3หลุมเรียงกันอยู่พอได้เห็นหลวงปู่บุญนาก็ทอดถอนใจพูดบอกกับพระลูกศิษย์ว่า ท่านเอ๋ยคืนนี้พวกเราปักกลดกันอยู่ที่นี่ละแล้วก็แผ่เมตตาให้คนที่ตายทั้ง3คนนี้ด้วย นึกว่าช่วยสงเคราะห์พวกเขา คืนนั้นหลวงปู่บุญนาและคณะสงฆ์สวดมนต์ไหว้พระบำเพ็ญภาวนาและแผ่เมตตาอยู่จนดึกดื่น พอถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนท่ามกลางแสงจันทร์สลัว หลวงปู่บุญนาและพระอีก3รูปก็ได้เห็นช้างป่าตัวใหญ่งวงงายาวดำทะมึนเดินเยื้องย่างออกมาแล้วชูงวงขึ้นฟ้าส่งเสียงร้องคำรามดังแปรแปรนยังดุร้าย หลวงปู่บุญนาจึงสำรวมใจแผ่เมตตาไปยังช้างพลายตัวนั้นตั้งจิตพูดขึ้นว่า สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทิน อิทัง สัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุขเถิด กระแสจิตเมตตาอันช่ำเย็นของหลวงปู่บุญนาแห่งวัดป่าดงพญาไฟแผ่ซ่านไปกับสายหมอกและหยาดน้ำค้างยามดึกช้างร้ายที่ชูงวงร้องคำรามตัวนั้นชะงักงันแล้วลดงวงลงในฉับพลันคล้ายจะรับรู้ต่อกระแสแห่งความเมตตา มัน หมุนตัวกลับก้าวเดินจากไปช้าๆไกลออกไปไกลออกไปแล้วลับหายไปทางชายดงท่ามกลาง แสงจันทร์